ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่งไหนไหนๆฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว
สิ่งที่อยากให้ท่านได้กรุณาก็คือหนึ่งไม่อยากให้ลืมสพฐ ให้คิดเสมอว่าสพฐคือบ้านของพวกท่านทุกคน นะครับ แล้วเราจะกลับมาเยี่ยมบ้านหลังนี้ ซึ่งเราได้ร่วมกันสร้างมาเป็นเวลาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ ก็ได้ก่อร่างสร้างตัวเป็นอย่างดี ก็ขอให้ท่านระลึกนึกถึงว่านี่คือบ้านท่าน อันที่สองก็ให้นึกถึงว่าบ้านหลังนี้ท่านเกษียณไป ก็ยังมีน้องๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ ที่จะเป็นน้องที่คอยดูแลพี่ๆที่จะกลับมาเยี่ยมพวกเรา หากมีงานสิ่งใด ที่พวกเรานั้นขาดซึ่งประสบการณ์ และขาดซึ่งความรู้ความสามารถ ก็อาจจะต้องขอพึ่งพาบารมีความรู้ความสามารถของท่าน ได้มาช่วยต่อเติมต่อยอดบ้านหลังนี้ ผมไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด นอกจากจะอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านที่เกษียณอายุราชการตลอดจนครอบครัว หลังจากนี้ไปให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับ มีจิตใจที่เบิกบานผ่องใส คิดหวังสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้ท่านมีอายุยืนยาว อยู่พวกเราไปอย่างน้อยก็คนละ 90 ปีทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ